คอนเทนต์แล่นเข้าหาคำนี้บ่เกินจริงจริงนะฉันก็บ่คิดบ่ฝันว่ามันสิมาเกิดขึ้นกับฉัน
เอา ก็ฉัน
เคยได้ยินแต่คนอื่นเขาพูดอะไรประมาณนี้น่ะนะพอมามื้อนี้จ้าบ่อยากสิพากน้ำลายแตกพากๆนี่ก็สิเป็น
แต่ เคส
พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยหกสิบ ปี สองพันยี่สิบห้ารีโมทไม่ได้หายจ้ะแต่น้องสุดที่รักมันเอารีโมทของฉันไปทำงานด้วยซึ่งบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดก็แบบกำลังวุ่นวายนะกำลังสิไปส่งลูกไปโรงเรียนแม่นบ่ตั้งแต่มื้อฉันหารีโมทรถฉันบ่พ้อจ้าจนฉันพลิกแผ่นดินเฮียนเบิดใจนี่ตุ้มๆต่อมๆฉันคิดไว้แล้วว่าอย่าเด้ออย่าเอาไปนำเด้อก็เลยตัดสินใจโทรไปถามมึงเอารีโมทรถกูไว้ไสคำตอบที่ได้คือ
เด้อ ซึ่ง นี่ ฉันเศร้า ใน ฉัน อาม คำ
อุ๊ยเจ้ sorry ข่อยเอามานำกดวางอย่างเร็วจ้ะไปต่อบ่ได้ระเบิดสิลงพร้อมกับพยายามควบคุมสติของเจ้าของเป็นอย่างมากเฮ็ดจังไดบัดนี้รถใหญ่ไปบ่ได้แน่นอนรถติดมากเลยคิดได้ว่าเออเจ้าของก็เคยถ่ายรหัสก็สิบอกแต่ผู้อื่นแต่เจ้าของบ่ถ่ายก็สิจังใดอยู่ก็เลยฉุกเฉินพอได้ไปส่งลูกก่อนบัดนี้พีกในพีกฉันก็ขี่ไปดีๆนี่ล่ะต่อดากต่อก้นเข้าไปนี่ล่ะฮอดช่วงรถติดบัดนี้ช่วงหน้าโรงเรียนมาบยางฉันก็บ่ได้เบิ่งได้ว่าสวงสวิตช์อีหยังมันสิอยู่ในโหมดใดขับ
กู ไป แล้ว ก็ ไว้ ฉัน แล้ว ไป พร คน
พี ซี เอ็กซ์ อะจะรู้ว่ามันมีโหมดประหยัดพลังงานแม่นบ่มันก็อยู่ในโหมดนั่นล่ะพอตะรถฉันจอดติดนำเขาปุ๊บรถมันดับจ้าโอ้โหบ่อยากสิพากน้ำลายแตกพากเฮ็ดจังใดบัดนี้แยกซ้ายแยกขวาพาลูกจอดอยู่กลางฟ้าวใส่รหัสใหม่ตัวบัดนี้เกิดแต่กับกูปานเป็นยายใหม่พัชรีเอาโลดพอแต่ไปส่งลูกแล้วแล้วกลับมาฮอดร้านบัดฉันก็ต้องฟ้าวเฮ็ดรีโมทอันใหม่งึดหลาย
เออ ปัด ผัก ถนน บัดโหลด นี่